ระคายเคืองเวลาใส่คอนแทคเลนส์ก็คือใส่ไม่ได้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะคือภาวะตาแห้งมาก
อืม ค่ะอืม อืมค่ะ
แล้วเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาคือการการมองภาพการอ่านหนังสือเริ่มเริ่มมีปัญหา
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือขับรถมองป้ายก็ไม่ชัด งานวิจัยของแอปโก้เนี่ยปรากฏว่าความชุ่มชื้นของในตาเรากลับมา
อืม
วันนั้นทั้งวันเราสามารถนั่งทำงานได้อย่างมีความสุข มองภาพมองจอมองตัวหนังสือมองอะไรคือ
อืม
มีความ
คือชัดเจนขึ้น
ชัด ชัด
อายุยังน้อยอยู่เลยมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
เราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อ่ะแปดชั่วโมงทุกวัน
ค่ะอืม
เราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
ค่ะ
พอทำตาปรือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิล
ค่ะ อืม
จนได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดูพอลองทานสามวันแรกค่ะ ก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวๆ
เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยักไย่นิดนึง
อือฮึ
ก็หยักไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นนะนะทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวหยักไย่ที่มันมีอยู่ มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เริ่มแรกก็คือเป็นคนที่มีภาวะตาแห้งกว่าคนอื่นปกตินะคะ ก็คือจะ
ค่ะ
ระคายเคืองเวลาใส่คอนแทคเลนส์ก็คือใส่ไม่ได้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นคนสายตาสั้น ทีนี้เวลาจะออกงานคือต้องต้องใส่คอนแทคก็ใส่ไม่ได้ อันนั้นคือภาวะตาแห้งมาก
อืม อืมค่ะ
แล้วเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาคือการการมองภาพการอ่านหนังสือเริ่มเริ่มมีปัญหา
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือขับรถมองป้ายก็ไม่ชัด
อืม
มองเออทำงานนานๆ มองต้นไม้เพื่อพักผ่อนสายตาเพื่อให้ สายตากลับมาที่เคยชอบมองต้นไม้คือมองแล้วสบายตาสวยดอกไม้สวยเนี่ยเกิดณเวลาหนึ่งก็คือมองไม่ไม่ชัดก็คือทั้งทั้งที่เราใส่ใส่แว่น
ค่ะ ใส่แว่นสายตาแล้วอ๋อ
ใส่แว่นสายตาอยู่แล้วแต่มองไปเนี่ยคือ
ก็ยังไม่ชัดอยู่
ก็ยังเหมือนเหมือนสายตาสั้นซ้อนสายตาสั้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
หาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตเอาซื้อวิตามินมาทาน แทน
เพื่อแบบว่าเหมือนกับบำรุงสายตาพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือระบุซื้อเลยว่าต้องดูแลเรื่องสายตาเพื่อที่ว่าเราจะได้
อืม
ให้ตาเรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเพราะว่าเราเราต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์เราต้องเอ่อ
แล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ค่ะก็
ค่ะ แล้วดีขึ้นไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่ดีขึ้น
อืม
อย่างที่ชีตของน้องปาตอนนี้คือแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นเป็นแค่เส้นนะคะจะไม่เห็นตัวหนังสือ
อืม อ๋อ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับสายตาใกล้หรือว่าไกลไม่เห็นเลย
อ่าไม่ไม่เห็นค่ะเห็นเส้นเห็นแต่เป็นเส้นสีดำก็คือพื้น
โอ้โห
พื้นกระดาษสีขาวตัวหนังสือสีดำก็คือเห็นเป็นแค่เส้นสีดำ
อ่า โอ้ นี่อันนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วนะถ้าอย่างนั้นอ่ะขับรถอะไรอย่างนี้ก็ลำบากแล้ว
อันนี้คืออันตรายใช่ค่ะก็คือไม่ ขับรถก็คือต้องกลับบ้านก่อนสี่โมงเย็น
อืมถ้ามืดมาขับรถไม่ได้ละ
ถ้ามืดมาก็คือ แยกไม่ออกแล้วว่าไฟท้ายเนี่ยรถรถคันไหนกับคันไหน งานวิจัยของแอปโก้เนี่ยปรากฏว่าความชุ่มชื้นของในตาเรากลับมานะคะจากที่เราจะรู้สึกระคายเคืองเวลาเวลามีชีวิตประจำวันเนี่ยตาเรา
อืมค่ะ อืมตาจะแห้ง
ตาเราจะแห้งแห้งออก
ระคายเคือง
เรามองภาพรอบตัวแล้วก็กระพริบตาเนี่ยคือมันจะมีความชุ่มชื้นขึ้นมา
อืม
วันนั้นทั้งวันเราสามารถนั่งทำงานได้อย่างมีความสุขมองภาพมองจอมองตัวหนังสือมองอะไรคือมีความ
อืม คือชัดเจนขึ้น
ชัด ชัดขึ้นแล้วก็ใช้สายตาได้นานกว่าปกติสภาพของตาเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นคงที่มาเรื่อยๆแล้วก็การมองภาพหรือว่าการใช้ชีวิตของเราปกติเราเราเริ่มมีความสุขในการที่จะดำเนินชีวิตละขึ้น
อืม ปัจจุบันนี่เรียกว่าดีขึ้นจากที่บอกว่าบอดเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
ตอน่นี้นี่ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ให้เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้า
ให้เก้าสิบเก้าค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหอืม
สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ก็คือวันนี้ก็คือใส่คอนแทคเลนส์
อืม วันนี้ก็ใส่คอนแทคเลนส์มา
ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือสามารถใส่ใส่คอนแทคเลนส์ได้แล้วจากที่ใส่ไม่ได้เลยมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โห ตอนนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นมากค่ะเก้าสิบเก้าค่ะ
แล้วคุณณัชระวรดานฤทธิ์นะคะหรือว่าคุณณัฐ
ค่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะปัญหาวุ้นตาเสื่อมอายุยังน้อยอยู่เลยมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจากอาการมันมันบ่งชี้
อาการบ่งชี้อ่ะ
ค่ะค่ะก็คือ
ค่ะ เล่าเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือตอนเนี้ยเริ่มทำงานมาได้สองปี
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะแปดชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโอทีที่ต้องทำทุกวัน
<laughs>
อ่าแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อืม ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่น
อืม
พอไปตัดแว่นก็เหมือนเราก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ
ก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์วันห่นึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้อง
จ้องใช โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมง
สิบถึงสิบสองชั่วโมง
ใช่
โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าต้องต้องทำงานตลอด
โห ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าพอทำตาปลือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่
ม ใช่
ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไป
อืมแต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทำงานสิบสองชั่วโมงเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วตามมันก็เริ่มกระตุก
อืม
อืมแล้วก็รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตแล้วมันสร้างความรำคาญ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทำยังไงเขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้ให้แบบหยอดน้ำตาเทียม
ก็ยัง อ่า ค่ะ เราได้หยอดไหมคะตอนนั้น
หยอดค่ะตอนนั้นก็หยอด
ดีขึ้นไหม
ก็ต้องหยอดทุกสองชั่วโมงอ่ะ
โห
ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะจนจนได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย
<laughs> ก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ลองดู ค่ะ ก็คือพอลองทานสามวันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสง
ค่ะ อืม
ก็เป็นจุดโปร่งแสง
อืม อืม
อืมพอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือน
หนึ่งเดือนนะคะค่ะ
ใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไป
ค่ะ
ค่ะก็ เอ่อจะรู้สึกได้ว่า จุดอะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละ
อืม
คือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็ มองไม่เห็นใช
ไม่รู้สึกรำคาญ่และไม่สร้างความรำคาญละ
ตากระตุกก็หายไป
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่า
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อเริ่มแรกนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อมเอ่อด้านขวาตาข้างขวาก่อนหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ร่วมสิบปีว่าเป็นใยบางๆอยู่บริเวณหางตาแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญอะไร
ค่ะ
เพราะว่าไปหาหมอแล้วเขาบอกไม่มีอันตรายอะไรมันเป็นไปตามอายุแล้วก็การใช้สายตานะคะ
อืมค่ะ
เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยนะคะประมาณ สองสาม เดือนได้ ก็เริ่มมาเป็นด้านซ้ายตาข้างซ้ายแต่ว่าทีนี้มันมีอาการคือจุดมันชัดมากแล้วก็มีกลุ่มก้อนของ เอ่อเส้นใยนะคะมันรวมตัวกันแบบค่อนข้างทึบอะแล้วเวลาเรากระพริบตาทุกครั้งนี่เรารู้สึกรำคาญช่วงหลังๆนี้มาเล่นมือถือมาแชทกับเพื่อนเล่นไลน์เพราะว่า early ออกมา
ค่ะ อืม อืมปัจจุบัน สมาร์ทโฟนอ๋อ
ใช่ค่ะก็เพลินกับไอ้เครื่องพวกนี้อะนะคะ
โทรศัพท์มือถือพวกไลน์พวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช้นานใช้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะมันก็คงมีส่วนด้วยนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
จากที่ไม่เคยเป็นนะคะมีอาการแสบแล้วก็เคืองตาก่อนรู้สึกมันแห้งๆแล้วก็มีขี้ตาตอนเช้ามันเป็นเกล็ดแข็งๆทุกเช้าแล้วหลังจากนั้นก็มีจุดดำขึ้นมาจะมีแสงแวบๆขึ้นที่หางตา
อืม ค่ะ อื
เราก็ใจไม่ดีละเฮ้ยจะตาบอดหรือเปล่า
ม แสงแวบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ เอ้ยมันจะตาบอดหรือเปล่าวะก็ไปหาหมอนะคะก็บอกว่า
ค่ะคุณหมอว่ายังไงคะ
เป็นวุ้นในตาเสื่อม
คุณหมอก็บอกให้ให้แค่น้ำตาเทียมค่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่ ก็แค่นั้นเองประคับประคองมันไป
ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่ามันจะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าจะดีขึ้นแต่ช่วยให้อ่าตาไม่แห้งไม่เคืองแค่นั้นเองแต่ไอ้จุดพวกนี้ไม่มีทางรักษา
แล้วเราก็เอามาหยอด ค่ะ แล้วยัง
ก็เลยพอด
แล้วยังไงคะอืม
ีน้องสาวแฟนเขาก็ส่งคลิปอันนี้มาให้ดูนะคะก็รีบเปิดดูก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
งานวิจัยตัวเนี้ยเลยสนใจมากก็เลยฟังจากคุณหมอบรรยายว่าการทำงานของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำงานยังไงมันรักษาได้อย่างไรนะคะก็
ค่ะ
ดูแล้วมันมีเหตุและผลมากๆ
อืม
ตัดสินใจสั่งมาใช้เลยใช่
ลองใช้ดู
ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมอะตื่นเช้ามาตาไม่แห้งเลยลื่นแบบสบายไม่ต้องหยอดปกติต้องหยอดแล้ว
อืม ปกติต้องหยอดน้ำตาเทียมอืม
ใช่ค่ะวันหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้ง
ค่ะ
คือหาไม่เจออะต้องหาแล้วไอ้จุดกับใยปกติมันมันลืมตาปุ๊บกับพริบตามันมาตลอดเห็นอยู่ตรงหัวหัวตาเนี่ยค่ะ
จุดๆตลอดอืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องหาแล้วมันมีเหลือนิดนึงยังจางจางอะค่ะ
ไหม ค่ะ แล้วแสงแวบๆอะคะที่เห็น
ใช่ แสงแวบๆนี่
แวบๆค่ะ
พอเพื่อนเขามาทักอะไรเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าแสงแวบๆเฮ้ยเรามาสังเกตตัวเอง เออมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เรา
อืม
เราเพิ่งรู้ตัวค่ะ ประทับใจมาก
แน่นอน แล้วยังเล่นไลน์เล่นสมาร์ทโฟนได้เหมือนเดิมไหมคะ
ๆก็กลับมาเล่นแต่ว่าน้อยลงค่ะ
<laughs> ก็คือจริงๆก็ต้องควบคุมด้วยตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะขอบคุณคุณสุพยาไทยพิสุทธิกุลมากนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของแอปโก้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า แอปโก Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะสีสีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วัน มันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา ก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่ให้สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ย เดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ